ครับผม
ค่ะเซ็ตแฟชั่นล่าสุด
เซ็ตแฟชั่น <laughs> ก็ดีครับ
ค่ะ
ก็ได้ feedback จากแบบว่าเพื่อนๆ
อืม
แล้วก็คนรู้จักแฟนคลับ
อืม
เขาตกใจกันครับเขาไม่คิดว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อ่า อันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับผม
แต่มีหลาย ๆ คนเขาบอกว่าน่าจะแซ่บได้มากกว่านี้อีกนะคะ
แซบยังไงครับแบบว่า
แบบ
ไม่เห็นเยอะกว่านี้
แม่นี่ก็กางเกงก็ตัวเล็กนิดเดียวแล้วนะครับ
อ่า
แหมก็
อ่าพูดต่อ
ตัดสินใจนานไหมคะมาถ่าย
ตัดสินใจตอนนั้นไม่ถึงเดือนครับ เพราะมันมีเหมือนกับว่ามี ช่วงช่วงช่วงหน้าถ่ายแฟชั่นแบบนี้เลย ก็คือช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาต้องหาเหมือนหาคิวกัน
อืม
มีติดต่อมาหลายเล่มก็ดูดูดูแล้วก็โอเค
แล้วติดใจในการถ่ายแบบครั้งนี้ไหมคะ
เลือก volume แล้วกัน
ถ้าเกิดว่ามีมีเข้ามาอีกจะรับอีกไหมคะ
ก็ต้องดูหุ่นตัวเองแล้วแหละ
อืม
มันก็ต้องแบบว่าเออเราช่วงไหนพร้อมไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาก็ พยายามทำให้เต็มที่เพราะว่ามันมี มีถ่ายละครด้วย ซึ่งก็เนี่ยถ่ายถ่ายละครผัวชั่วคราวที่กำลังจะเปิดตัววันนี้
แล้วเปิ้ลว่ายังไงบ้างคะได้เห็นนิตยสารแล้ว
ก็ดีครับ ก็เขาบอกว่าจริงๆเขาเห็นมาก่อนหน้านั้นแล้ว ก็คือผมถ่ายวัน วันที่ถ่ายปุ๊บเนี่ยผมก็ถ่ายรูปให้ดูว่าเออมันจะออกมาประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับเขาก็เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแหละ เพียงแต่ว่ายังไม่เห็นตอนดิบๆเพิ่งเอามาวางให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเห็นของจริงเขาก็บอกว่าเออมันก็สวยขึ้นนะเขาแบบเขารีทัชออกมาสวย แล้วก็ภาพชัดสวยงามอะไรเงี้ยครับ
มีคนสแกน
ตอนนี้คนแซวว่าเอ๊ะเราแซ่บหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ผมลองแบบ จัดระเบียบหลายแบบ แต่คือ มันจะมีกางเกงพอดีมันเป็นเซ็ตสปอร์ต
เออ
มันจะมีตัวบิกินี่ด้วยแล้วก็ตัวที่เป็นขายาวแบบสปอร์ต
อ่า
ไอตัวขายาวแบบสปอร์ตเนี่ย
รัน
มันรัดมากมันมันรัดสุดๆนะครับ
เออ
แล้วพอคราวนี้พอเราลองจัดแบบว่า ให้มัน อ่าพาดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่งามเท่าไหร่มันมันออกมาแบบว่าเฮ้ยมันเห็นแบบ
อืม
ชัดเจนมากเลยอย่างเงี้ย ก็ทางสไตลิสต์เขาบอกเออเอาเอาเอาเก็บให้เรียบร้อยดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ
ให้มันแบบเออพองามอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็สแกนชุด
หลังจากนี้จะมี
ตัวเองด้วยตัวเองเลยสแกนชุดกางเกง
ก็เห็นก็ก็ดูอยู่เขาบอกเออวันนี้ถ่ายแปดชุดนะเขาก็มาเรียงให้ดู
อืมอืม
แต่มันเป็นเซ็ตสปอร์ตนะมันมันไม่ใช่ว่ามีแต่กางเกงตัวเดียวมันมีข้อมือมีรองเท้าเนี่ยผมก็ดูดูอ๋อมันก็สวยดีสวยดี
ก่อนจะมาถ่ายนี่เตรียมความพร้อมมาอย่างดีไหมพี่
ก็ฟิตเนสอะแหละฟิตเนสแล้วก็ควบคุมอาหารเงี้ยครับ
อ่า อืมอืม
กังวลไหมคะแบบถ่ายอย่างนี้แล้วเก้งกวางจะเยอะขึ้น
เปิ้ลเขามีห่วงมีหึงไหมคะเห็นภาพ
อะไรนะฮะ
ถ่ายแบบนี้แล้วเก้งกวางจะเยอะขึ้นกังวลไหม
ไม่กังวลหรอกครับจริงๆผมก็ ใกล้ชิดกับกลุ่มนี้อยู่แล้วครับเพื่อนๆอะไรก็มีมีเยอะอยู่แล้วครับ
หลังจากนี้จะมีถ่ายกับ
เปิ้ลเขา
Apple บ้างไหมคะ
อันนะ
จะมีถ่ายกับ Apple บ้างไหม
คิดว่ายังไม่มีนะครับ ก็คือน้องเขาก็ ด้วยอายุของน้องเขาด้วยแล้วก็ด้วยเขาเรียกว่า อ่า คือวัฒนธรรมของประเทศเขาอย่างเงี้ยก็จะต้องรอดูต่อไปให้อายุเขาเยอะขึ้นมาหน่อยไหม อ่าด้วยวัยเขาด้วยครับ
โอเคอย่างนี้คิดจะมีเซ็ตทัวร์
ก็แล้วแต่ครับแล้วแล้วแต่เวลาโอกาส
แต่เราก็ถ้ามีติดต่อเข้ามาก็ก็
ถ้ามีก็พิจารณาครับเปิดครับเปิดครับก็น้องเขาก็จริงๆแหมใน
เปิดใช่ปะ
ไอ จี เขาก็จัดเต็มแบบ ตอนตอนไป เขาเรียกว่าไปภูเก็ตกันนะไปพังงากันเงี้ยเขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายกันอยู่แล้วครับเพราะเป็นผมว่าเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าพอมาทำงานมันอาจจะ คนเห็นเยอะขึ้นแล้วก็จับจ้องเพราะมันภาพมันใหญ่ขึ้นมันชัดขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ดูดูเวลาของน้องมากกว่าว่าวัยแค่ไหนถึงจะเหมาะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นขวัญใจเก้งกวางไปแล้ว
เออเออเออเสียงอ่อนเลยจ้า
น้องคือ พี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เป็นเพื่อนๆกันเงี้ยเขาก็จะบอก feedback มาว่าเออดีนะชอบนะอะไรเงี้ยผมก็ happy ดีครับ เดินเจออะไรก็เมื่อก่อนเขาก็อาจจะไม่อายผมอะไรเงี้ยพอเดินอยู่ดีก็เพื่อนกันก็อายกันอย่างเงี้ยเพราะเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาแบบว่า มันเขินอะอะไรเงี้ย
ตอนนี้มีแบบพวกกลุ่มเก้งกวางเข้ามาจีบเราเยอะไหมคะ
โอ้ไม่มีจีบหรอกครับก็คือแค่แบบว่าคุยกันสนุกสนานแล้วก็เขาก็เมาส์กันเยอะเขาก็จะเมาส์ถึงเซตแฟชั่นนี่แหละครับทำไม จัดอืมไอเรื่องจัดเนี่ยเยอะเหลือเกินเลยครับเขาบอกโอเคก็อธิบายให้เขาฟังว่ามันเดี๋ยวมันจะน่าเกลียดอะไรเงี้ย ครับผม
พอเวลาเห็นตัวเองเขินไหมคะ
ไม่เขิน
พอใจกับแฟชั่นนี้แค่ไหนคะ
เฉยๆครับ ก็ happy ดีครับ
อืม
ภาพสวยดีผมชอบแบบว่าถ่ายเป็นแสง daylight แล้วมันก็ เอ่อหน้าชัด
อืม
เอาหน้าหล่อไว้ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาหน้าชัดแล้วก็ ตัวก็ตัวขาวมันก็จะเสียเปรียบไปหน่อยพอตัวขาวมันก็จะหายหายไปอย่างเงี้ยครับแต่ก็ทำเต็มที่
อืม
ครับผม
ค่าตัวในการสลัดผ้าครั้งนี้เท่าไหร่
โอ้ยไม่ ไม่บอกหรอกแหมก็
<laughs> เจ็ดหลักเหรอ
มันก็ ก็ราคาตลาดอ่ะอืมราคาตลาดอะครับ